ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีกับจารย์บาร์บี้นะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาอัปเดตดวงความรักให้กับทุกคนนะคะ เป็นดวงความรักนะคะของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำประกอบไปด้วยราศีกรกฎนะคะ มีน พิจิก การอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ใครที่สนใจอยากปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ แอด barbiechisa นะคะ แอด barbiechisa ได้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากสนใจบูชาน้ำมันนะคะ บูชาเพนดูลัมนะ แล้วก็สีผึ้งนะคะ ก็แอดไลน์บี้ได้เลยนะคะ มีโปรแถมนะคะ แต่ว่าแถมครั้งนี้เนี่ยภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ จะเป็นแถมดูดวงหรือว่าจะเป็นคลาสเรียนราคาพิเศษนะคะ คลาสเรียนที่ตอนนี้เปิดอยู่นะคะ ที่เป็นราคาพิเศษคือคลาส The Winner of รักสามเศร้าก็คือเอาชนะรักสามเศร้านะคะ แล้วก็คลาสอีกคลาสหนึ่งนะคะ คือ ชื่อคลาสว่าแก้แค้นแฟนเก่าเอาให้เสียดายนะคะ สำหรับคนที่อยากจะดึงดึงดูดนะคะ เรื่องแฟนเก่านะ หรือว่าสำหรับคนที่อยากจะปรึกษาเรื่องมือที่สามอยากจะเอาชนะในปัญหามือที่สามสำหรับคนที่เอ่อมีปัญหารักสามเศร้านะคะ ก็ลงคลาสนั้นได้ มีจำนวนจำกัดนะคะ เดี๋ยวเราจะสอนเดือนหน้าตอนนี้เหลืออีกว่างไม่กี่ที่แล้วนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็แอดไลน์บาร์บี้มาได้เลยนะคะ แอด barbiechisa นะคะ หรือว่าอยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ สำหรับชาวราศีธาตุน้ำ เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็จะมีโปรแถมคลาสเรียน หรือว่าซื้อสองแถมคลาสเรียน หรือว่าแถมดูดวงนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ แถมดูดวงสำหรับโทรคุยหรือว่าอัดคลิปนะคะ ก็แอดไลน์มาได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ดวงธาตุน้ำเป็นยังไงบ้าง ธาตุน้ำ โอเค ธาตุน้ำนะคะ พลังงานตรงกลางของคุณเนี่ยเป็นพลังงานของ The Sun นะคะ The Sun คือ แสงสว่าง พระอาทิตย์โดดเด่น นะ เอ่อ คือ วิว่าในช่วงเดือนเดือนเนี้ยนะคะ พลังงานความรักของคุณเนี่ย เป็นพลังงานเด่นนะคะ ในเรื่องของ การที่ มี จะเรียกว่าอะไรอะ มีพลังงานของ ความโดดเด่นในเรื่องของ มีคนเข้าหา นะคะ มีคนเข้าหา มีคนแบบ สนใจนะคะ สนใจ มีคน อยากรู้จัก แล้วก็มีความโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของแบบ มัน มันเป็นความรู้สึกที่พี่รู้สึกว่า เป็นพลังงานของการแบบ มีชื่อเสียง มีความออร่านะคะ ในช่วงนี้ ดูแบบทำอะไรก็ดูเป็นที่จับตา จับตา ดูเป็นคน ดูเป็นที่น่าสนใจนะคะ แล้วพลังงานนะคะ มันก็ขึ้นมาว่าแบบ ตัวของคุณเอง ช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะ มีคนเข้าหาเยอะ แต่คุณก็ ก็เก็บตัวนะ อืม เก็บตัวแล้วก็ค่อนข้างแบบ มีความอยากอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถามว่ามีคนชอบมาคุยมาอะไรรู้สึกดีไหม รู้สึกดีค่ะ แต่ว่า ก็ยังแบบ รู้สึกว่า เออ อยาก อยากอยู่คนเดียว อยากแบบว่า ใช้ชีวิตแบบ alone อะไรอย่างเงี้ยนะ บางเคสที่แบบสมมุติว่าคุณโสดอะไรเงี้ย มี่ก็มองว่าคุณอาจจะแบบ เหมือนใช้คำว่าอะไรอะ ถ้าคุณโสด คุณก็ ค่อนข้าง รัก ความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ย อืม นะคะ ค่อนข้างรักเป็นความส่วนตัว ค่อนข้างแบบว่า ไม่ สุงสิงกับใครนะในช่วงนี้ เนื่องจาก บี้มองว่าคุณอาจจะเพิ่งจบความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็น third party หรือว่าความรักที่มัน เจ็บปวดมานะคะ หรือ สำหรับบางเคสอะค่ะ บี้มองว่าคุณอาจจะยัง ไม่ลืมแฟนเก่า อืม นะคะ คุณอาจจะยังมีความแบบ เสียอกเสียใจ เสียดงเสียดาย คนเก่าๆอยู่ นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่า จะเป็นยังไงต่อ อือหือ แล้วยังไงต่อบาร์บี้มองว่า อืม ใช่ คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากในช่วงนี้ แต่คุณไม่สนใจใครเลย เพราะว่า เหมือนคุณกำลังคิดถึงคนเก่า หรือคุณมีคนอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ เหมือนแบบถ้าให้บี้ นึกถึงเพลงใช่ป่ะ บี้นึกถึงเพลงอยู่อย่างคนเหงาเหงาป่ะ ของสิงโตนำโชคอะ แบบ เหมือนอารมณ์แบบ เหมือนแบบว่าอารมณ์แบบว่าต่อให้ฉันต้องเหงาอ่ะ ฉันก็ยอม เพราะว่าฉันแบบคิดถึงเธอ ฉันแบบ ฉัน ฉันอยู่อย่างคนเหงาเหงาอะไรเงี้ย แบบว่า ฉันขอแค่แบบฉันมีเธออะไรเงี้ย อืม ประมาณเนี้ย อืม นะคะ ฉันก็โอเคมากๆแล้ว อืม ขอแค่แบบนึกถึงหรือระลึกถึงเธอ เพราะว่า คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่มีใครมาแทนที่คนคนนี้ได้ แล้วพี่มองว่าคนคนนี้ที่คุณนึกถึงอ่ะ เขาเป็นคนที่คุณรู้สึก รู้สึกแบบ รักมากอ่ะ อืม คุณ คุณรู้สึกรักเขามาก อะไรเงี้ย ไม่ว่ายังไงก็ไม่มีใครแบบมาแทนที่คนคนนั้นได้สำหรับตัวคุณนะ อืม ค่ะ ประมาณนี้ ก็เลยมองว่า ช่วงนี้ถ้าหากว่าคุณ ปิดกั้นมากจนเกินไปอ่ะ พี่มองว่า มันอาจจะทำให้คุณพลาดสิ่งดีๆไปก็ได้ เพราะว่า คนที่เข้ามาหาคุณเขาก็ค่อนข้างที่จะ จริงจัง แล้วก็ ชอบคุณจริงๆนะคะ ประมาณนี้ ก็ บางทีก็อาจจะลอง ลองเปิดใจดูก่อนนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงมันก็เป็นสิทธิของเรา มันก็เป็นสิ่งที่เราแบบ สามารถที่จะเลือกได้เนาะ แต่ว่าการที่เราปิดกั้นตัวเองมากจนเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เราพลาด โอกาสดีๆไปนะคะ อันนี้คือพี่ฝากไว้ด้วยนะ ดูเหมือนแบบคุณอาจจะยัง ยังรอนะคะ ยังจมปักกับ คนเก่าๆอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรอีก ไพ่บอกว่า คุณกำลังกลัวความรัก คุณกำลัง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้ถ้าพลังงานมันตรงมากๆนะคะ บี้มองว่าความรักที่คุณเสียดายอะ หรือคนที่คุณเสียดายอะค่ะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ คนที่คุณกำลังเสียดายอยู่อะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบ ใช้คำว่าอะไรอะ เขาคนนั้นน่ะ น่าจะมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือเขาคนนั้นน่ะ น่าจะไม่โสด อืม แล้วทีเนี้ย คุณเสียดายที่ บางคนแต่งงานแล้วนะ คนที่คุณนึกถึงอะ คุณเสียดายที่คุณไม่ได้ไปต่อกับคนคนนั้น อืม ใช่ แล้วทีนี้คุณทำอะไรไม่ได้ คุณก็ยังเหมือนแบบ ยังรออะ ยังรอ ยังมีความหวังกับความสัมพันธ์นั้นอยู่อะ ซึ่งบี้มองว่าคู่ของคุณอะกำลังจะมานะ คู่ของคุณคนที่เขาแบบพร้อมที่จะมีคุณเนี่ยอยู่ในชีวิต อืม คนที่เขาแบบว่า พร้อมที่จะ ดูแลคุณอะ ให้ความยุติธรรมกับคุณอะ คือคนที่คุณรออะ ก็ไม่ใช่ว่าแบบ เขาจะเคยให้ความยุติธรรมกับคุณนะ บี้ว่าคนที่คุณรออยู่อะ เขา ก็ดูเป็นคนที่แบบว่า น่าจะมีคนของเขาอยู่แล้ว แล้วก็ไม่พร้อมที่จะเลือกคุณ แล้วเขาก็อาจจะไม่ได้แบบ แฟร์กับคุณขนาดนั้นน่ะ ให้ความแบบ ยุติธรรม ให้ความถูกต้องกับคุณขนาดนั้นน่ะ แต่กลับกันคือแบบคนที่จะเข้ามา เขากลับกลายเป็นคนที่แบบว่า เข้าอกเข้าใจคุณน่ะ แล้วก็แบบ คุณไม่จำเป็นจะต้องเหนื่อยเพื่อเขาขนาดนั้นน่ะ เหมือนที่ผ่านมาอะไรเงี้ย อืม มันดูเหมือนแบบ อันนี้คือสิ่งที่พี่บอกสำหรับลูกดวงหลายๆคนนะว่า ถ้าสมมุติว่าคุณแบบ คุณไม่เปิดใจอ่ะ คุณไม่พร้อมที่จะแบบเปิดใจเปิดรับอ่ะ คุณก็แบบ คุณก็จะไม่ได้แบบ เจอ เจอคนที่แบบ เป็นคู่ของคุณจริงๆอ่ะ บางครั้งคุณ นี่แหละคือเหตุผลว่าบี้สามารถบอกได้ว่าเวลามาดูส่วนตัวอย่างเงี้ยบี้ก็ไม่ได้เลี้ยงไข่นะ ถ้าใครมาดูแบบแบบโทรคุยหรือแบบอัดคลิปอะไรเงี้ยบี้ก็บอกได้เลยว่าคนเนี้ยคือคู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย คือถ้าสมมติว่าเราแบบ ไปเข้าใจผิดคนว่าคนเนี้ยคือคู่เราแล้วเราไปฝังใจแล้วก็ปักใจอยู่อย่างนั้นนะคะ มันทำให้เหมือนแบบ มันถ้าเราไม่ clean energy อ่ะ มันจะทำให้คู่ของเราอะเข้ามาไม่ได้ เหมือนตอนเนี้ยชาวธาตุน้ำคือคุณ เหมือนเหมือนคู่ของคุณกำลังจะมาแล้ว คุณกำลังจะ success หรือประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักแล้วนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะ กำลังจะเข้ามาแล้ว แต่ทีเนี้ยคุณดันปิดกั้น อืม มันก็เลยทำให้แบบ พลังงานนะคะ ที่มันขึ้นมากลายเป็นว่า กลายเป็นว่าแบบ คู่ของคุณมันเข้ามาไม่ได้อะ อืม เพราะว่าคุณกำลังแบบ ยึดติดหรือคุณกำลังเอาอดีตอะค่ะ มากลัวในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือพี่ฝากไว้นิดนึงนะคะว่า เราต้องแบบ เราต้องฮีลใจตัวเองให้ได้ แล้วเราก็ต้องแบบ พร้อมที่จะเปิดรับเนาะ บางทีมันบอกไม่ได้หรอกว่าคู่เราอะจะมาตอนไหนนะคะ ดังนั้นแบบ เปิดใจนะคะ เปิดใจหน่อยนะ เพราะว่าแบบเขากำลังจะมาแล้วจริงๆนะ อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูคำใบ้นิดนึงละกันว่าคู่ของเรามีลักษณะแบบไหนหรือว่าแบบเขาคือใครเนาะ เขาคือใครอะไรยังไง เขาคือคนที่คุณไม่สนใจอ่ะ อาจจะเจอกันในเรื่องงานเรื่องอะไรก็ได้นะคะ เขาคือคนที่คุณแบบ เหมือนกับว่า ไม่ไม่ไม่ได้ไม่เลือกอะค่ะ อืม เหมือนไม่ไม่มองอะไรเงี้ย แล้วก็บี้ว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนระยะไกลนะคะ ก็คือแบบ อืม เป็นคนแบบไกลอะ เป็นคนไกลนะที่นี้ก็คือแบบอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ คนคนนี้ เขาน่าจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ อืม รู้สึกว่าเขาจะเป็นลักษณะแบบ เข้ามาจีบจริงจังเลยอะ แบบ เหมือนกับว่า มาขอจีบเลยอะ เออ มันไม่ใช่คนที่แบบว่า เหมือนบุกบุกบุกลุยอยู่อะ เออ เหมือน เหมือน เหมือนก็ ก็จีบจริงอะไรจริงอะไรเงี้ย อืม นะคะ คุณอาจจะแบบ รู้สึก ไม่เอาอะ เออ แบบ ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ แต่เขาแบบ ถ้าคุณลองได้คุยกับเขาอะ บี้มีความรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่เข้าใจคุณ เหมือนบี้รู้สึกว่าคุณจะเซอร์ไพรส์กับทัศนคติของเขา แล้วก็คุณจะเซอร์ไพรส์ใน ในการที่เขาดูเป็นคนแบบ เฮ้ย เข้ากันได้กับเรามากกว่าที่เราคิดอะ อืม คือบางทีเราอาจจะแบบว่าไม่ได้สนใจเขาตั้งแต่แรกเจออะไรเงี้ย แต่ว่า พอคุณได้คุยอะไรเงี้ย คุณก็จะมีความรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เออ คนคนนี้ดูแบบน่าสนใจกว่าที่คิดนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม แล้วก็ เออ บาร์บี้มองว่า เขาแบบ เขาดูเข้าอกเข้าใจคุณนะ เขาดูเข้ากับคุณได้ดี แล้วเขาก็ดูแบบไม่ ไม่ปล่อยให้คุณแบบพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะค่ะ เขาดูแบบดูเข้าหาคุณด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ เขาดู ดูจริงจังอะ ดูแบบ ดูมา มาจริงอะ เออ ไม่ได้แบบมาเล่นๆนะ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ สิ่งที่บี้เห็นเนาะ ก็ลองเปิดใจดูนะคะ ถ้าสมมติว่าได้เจอคนที่ คนที่เขาชอบเราหรืออะไรแบบเนี้ย ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้บี้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ มาดูลัคนาราศีกันนะคะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้าง จะมีลัคนาราศีตุลนะคะ ลัคนาราศีพฤษภค่ะ ลัคนาราศีธนูนะคะ แล้วก็ลัคนาราศีกุมค่ะ กุมตุลพฤษภ เอ่อ แล้วก็ธนูนะคะ จะเป็นราศีเขาหรือว่าราศีคุณก็ได้เนาะ มาดูนางฟ้ากันบ้างนะคะ นางฟ้าอยากจะบอกอะไรคะ ชาดา True Love Let's go of control issue New Love Diligence Factor นะคะอ้อเดี๋ยวพี่จะบอกว่าเดือนหน้านะคะ พี่จะเปิดคอร์ส วิธีการนะคะ Manifest ในการดึงดูดเนื้อคู่นะคะ แล้วก็การดูคู่แท้คู่กรรมนะคะ สำหรับคนที่อยาก เหมือนแบบเจ็บมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถลงได้นะคะ มีจำกัดตอนนี้ราคาพิเศษอยู่ที่ เอ่อ ราคาพิเศษอยู่ที่ไม่ถึงพันนะคะ ก็จำนวนจำกัดอยู่ ยี่สิบ ที่นะคะ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้เดือนหน้าด้วยนะคะ คลาสดึงดูดคู่แท้นะคะ ก็จะเป็นคู่แท้จริงๆนะคะ ไม่ไม่จกตาเนาะไพ่ขึ้นมา True Love เห็นไหม Let's go of control issue new love บอกแล้วว่ารักครั้งใหม่ของคุณน่ะอาจจะเป็น True Love อาจจะเป็นรักแท้ของคุณก็ได้นะคะ ปล่อยไปนะ ปล่อยไปให้เป็นธรรมชาตินะคะ ถ้าเขาใช่ยังไง ยังไง ยังไงเราก็ได้คู่กันอยู่แล้วอะนะคะ ไพ่ขึ้นมาว่าแบบรักครั้งใหม่ของคุณอาจจะเป็นแบบเป็น True Love ของคุณก็ได้นะคะ เป็นคนแบบที่ใช่สำหรับคุณก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูข้อความนะที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขาค่ะทรมานจากความเหินห่างและเย็นชา อยากให้เธอบอกว่ายังรักกันเหมือนเคย ฉันอยากมีเธออยู่ใกล้ๆ ความอบอุ่นใจฉันได้จากแววตาที่ห่วงใยของเธอ รู้ไว้เธอสำคัญสำหรับฉัน ฉันยังไม่มั่นใจนะคะ เป็น message อาจจะเป็นจากคุณก็ได้นะคะ หรือว่าจากเขาก็ได้นะคะ โอเค เราไว้เจอกันนะคะ ราศีธาตุน้ำ คลิปนี้เป็นคลิปที่ดีนะ เป็นคลิปเกี่ยวกับเนื้อคู่นะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับการที่คุณกำลังจะได้เจอคู่แท้ ดังนั้นบี้แนะนำนะ ถ้าใครลูกศิษย์คนไหนที่เช่าบูชาน้ำมันไปแล้วก็ manifestation ได้เลยนะคะ ก็บอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็บอกด้านคลิปนะคะ ฉีดแล้วก็บอกด้านคลิปได้คลิปได้เลย ใครไม่มีก็สามารถอธิษฐานได้คลิปได้เลยว่าขอคลิปนี้เป็นของเรานะคะ คลิปนี้ค่อนข้าง positive นะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะรู้เนอะว่ามันจะมีแต่ปัญหารักสามเศร้านะคะ ก็ใครที่อยากให้คลิปนี้เป็นของเราก็อย่าลืมอวยพรด้านล่างนะคะ เพื่อดึงดูดพลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ แล้วไว้เจอกัน ใครที่สนใจนะคะ โปรแถมดูดวงหรือแถมคลาสก็ลองแอดไลน์มาได้เลยนะคะ แอดบาร์บี้ชิสานะคะ ซื้อสองแถมหนึ่งที่มันเป็นคลาสกับดูดวงนะคะ จะคละกับเครื่องรางหรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ